สวัสดีสมาชิก Gu Bonsai ทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Gu Bonsai workshop นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Gu Bonsai workshop นะฮะ ผมก็จะมาจัดทรงนะครับ ต้น โมกต้นนี้นะครับ สำหรับต้นโมกนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกสวยงามทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของต้นโมกนะฮะ ทำให้ สวน Gu Bonsai เองเนี่ยก็ หลงเสน่ห์ต้นโมกไปเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า มันมีทั้งลีลาที่สวยงามนะครับ มีดอกที่มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็น ต้นโมกนะครับ ที่ Gu Bonsai ทำเวิร์กช็อปเนี่ยบ่อยหน่อยนะครับ ยังไงก็ จะพยายามหาไม้ชนิดอื่นๆมาทำให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ต้นโมกเนี่ยมีค่อนข้างเยอะก็ขออนุญาตทำต้นโมกก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Gu Bonsai นะฮะก็จะมาทำการจัดทรง ต้นโมกต้นนี้นะครับ แล้วก็นอกจากจัดทรงแล้วก็จะยังทำการ คัดกิ่งนะฮะ อาจจะมีเข้าลวดบ้างบางกิ่งนะครับ แต่จะไม่เปลี่ยนกระถางนะฮะเพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนกระถางไปได้ไม่นาน แล้วก็ วันนี้จะไม่ได้ริดใบออกเพื่อดูโครงสร้างนะครับ จะจัดทรงทั้งๆที่มีใบเต็มอยู่อย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูกันสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค จะ เริ่มจากการดูหน้าไม้ก่อนนะครับ ตอนนี้ ผมได้เลือกฝั่งนี้เป็นหน้าไม้นะครับ ด้วยเหตุผลที่ ฝั่งนี้เขาจะมีรากที่ค่อนข้างเต็มนะครับ มันจะแตกต่างจากฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะ รากตรงส่วนนี้จะแหว่งไปนะครับ แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะทำการเสริมรากตรงนี้เข้าไปนะฮะ แต่ณตอนนี้ก็คือ ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้จะเรียกว่าเป็นด้านหน้าก็ได้นะครับ ทีนี้ก็จะเริ่มจัดทรงนั้นค่อยไล่จากข้างล่างขึ้นไปนะครับ จะไล่ไปทีละกิ่งขึ้นไปจนครบนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ยเรามาทำการ คัดกิ่งที่มัน แตกออกมาใหม่พวกนี้นะครับ ที่มันเกินฟอร์มออกมาเนี่ยออกก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวคัดตรงส่วนฐานออกด้วยนะฮะที่มันโผล่ขึ้นมาใหม่พวกนี้นะครับ กิ่งฐานพวกนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ตัดทิ้งไปเลยได้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนดินไปในช่วงประมาณต้น ฤดูหนาวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วนะฮะ รากก็เดินดีนะครับ ตอนฤดูหนาวนี่ก็ ริดใบออกหมดนะฮะ ตอนนี้ก็แตกใบใหม่เรียบร้อยนะครับ แตกเยอะด้วยนะฮะ โอเค ทีนี้ก็จะไล่มาจากกิ่งนี้นะครับ กิ่งข้างล่างนี้ ก็จะใช้วิธีการ ตัดนะครับ กิ่งที่มันเกินฟอร์มนะฮะ อย่างกิ่งนี้ถ้าเราดูจากฟอร์มตรงนี้ก็คือ ไอ้ยอดที่แตกมาใหม่นี่เกินฟอร์มนะครับ ก็ตัดออกไปนะฮะ นี่ฮะ ง่ายๆนะครับ มีด้านหลัง นี่นะครับ ไม้ต้นนี้เนี่ยนะครับ เป็นไม้ที่ รายละเอียดเขาออกมาเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ ทำรายละเอียดเลย เพราะฉะนั้นก็จะไม่เก็บกิ่งที่มันแตกมาใหม่ ไม่รอให้โตนะครับ ก็จะตัดออกได้เลยนะฮะ อย่างกิ่งพวกนี้ที่แตกมาใหม่เนี่ย ปกติถ้าเราต้องสร้างกิ่งหลักไว้ก่อนเนี่ย เราจะรอให้เขาโตนะฮะ แต่ว่าณตอนนี้คือเราต้องการรายละเอียด เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรอโตก็ได้นะครับ ก็ตัดได้เลย ยิ่งตัดก็ยิ่งจะละเอียดมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ คัดทั้งหมดก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะแค่ไหนนะฮะ โอเคครับ ก็ทำการคัดกิ่งที่เกินฟอร์มออกไปแล้วนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ ก็จะมาถึงการจัดทรงนะฮะ นี่การจัดทรงเนี่ย ถ้าท่านใดที่ยังจำคลิปวิดีโอที่ผมทำ เทคนิคในการดึงกิ่งเอาไว้เนี่ยนะครับ ต้นนี้ก็จะใช้เทคนิคนั้นนะครับ ในการดึงกิ่งเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ทรงผมรู้สึกว่าฝั่งขวานะครับ ฝั่งทางนี้อยากจะดึงให้มันต่ำลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับไม้มันเอียงแบบนี้นิดหนึ่งนะฮะ อยากให้มันมี balance ตรงนี้นะครับ ถ้ามันต่ำลงมาคิดว่าน่าจะ balance นะ เดี๋ยวผมลองกดลงไปให้ดูนิดนึงเนี่ยฮะ มันจะมีความแบบ ลักษณะมันจะเหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้เทลงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะลองดึงดูก่อนแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ ทำการดึงกิ่งแรกลงมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าไม้มันเริ่มมีความ balance มากขึ้น หลังจากที่ เมื่อกี้มันเอียงอย่างนี้นะครับ พอเราดึงกิ่งล่างลงมาปุ๊บเนี่ย กลายเป็นว่ามันมี จุดเนี้ยนะครับ มันสามารถรั้ง นะครับ เทน้ำหนักมาทางนี้ได้บ้างนะฮะ แต่พอเรากดตรงนี้ลงปุ๊บเนี่ย มันมีช่วงนี้ที่มันโล่งนะฮะ เพราะฉะนั้นมันมีกิ่งนี้นะครับ ที่มันทิ่มมาทางนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าลวดแล้ว บิดมันมาทางนี้เนี่ย มันก็จะสามารถปิดช่องว่างตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเข้าลวดกิ่งนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาทางนี้เพื่อปิดช่องว่างตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ก็ จัดทรงตรงนี้เรียบร้อยนะครับ มาปิดช่องว่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับ มีการดึงกิ่งจาก กิ่งนี้นะครับ ดึงลงมานิดนึงโดยรั้งกับกิ่งเมนตรงนี้ไว้นะฮะ เพราะว่าด้านบนมันก็เทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราดึงกิ่งลงมา โน้มมาทางนี้ ช่วงนี้มันจะเปิดว่าง ผมก็เลยทำการดึงยอดลงมาปิดตรงนี้ไว้นะครับ ทำให้ไม้เนี่ยรายละเอียดมันดูเต็มมากขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้ก็จริงๆตรงนี้มัน balance อยู่แล้วก็ว่าจะไม่ทำอะไร แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเหมือนใบมัน ไม่สม่ำเสมอนะครับ มันมีทั้งใบเล็กใบใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้น ผมจะทำการริดใบแต่ว่าไม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะยังคง ทรงคงฟอร์มเอาไว้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอริดใบไปแล้ว มันจะเหลือประมาณไหนนะฮะ โอเคครับ ก็ทำการ ริดใบออกส่วนหนึ่งนะครับ ทำให้ไม้มี ช่องว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จริงๆก็ ตัดกิ่งออกไปด้วยนะฮะ ส่วนยอดที่มันเกินออกมานะฮะ เดี๋ยวมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะขยับนะฮะ ก็คือกิ่งด้านล่างตรงนี้ ณ ตอนนี้เนี่ยถ้ามองจากทางนี้นะครับ จะเห็นว่าไม้มัน เหมือนกับปลายมันไปด้านหลังนะครับ ปลายมันโค้งไปด้านหลังนี้ แต่ว่าหน้าไม้มันอยู่ทางนี้นะฮะ หน้าไม้มันมาทางนี้ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะเอากิ่งนี้เนี่ย บิดมาทางนี้ เพื่อที่ให้แบบ ไม้เขาโค้งเข้ามา หาคนดูแบบนี้นะฮะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะดึงตรงนี้มาข้างหน้านิดหนึ่ง นะครับ พอดึงมาโดยใช้มือดึงมาแบบนี้ก็ดูว่ามันก็ดู balance ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าลวดตรงนี้นะฮะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ทำการ ดึงกิ่งนี้ หันมาด้านหน้านิดหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมเพิ่ม step อีก step หนึ่งนะครับ ถ้าในอนาคต กิ่งที่ผม เข้าลวดไว้ตรงนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดเพิ่มเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะต่ำลงมาอีกนะฮะ เมื่อกี้ดึงกิ่ง พอกิ่งนี้ผมเข้าลวดแล้วก็ดึงม้วนดึงมาข้างหน้าใช่ไหมครับ ก็มีการกดลงนิดหนึ่งทำให้ตรงช่วงนี้มันห่าง ก็เลยทำการดึงกิ่งนี้ลงมาให้ต่ำลงนะฮะ เพื่อที่จะ ปิดระยะตรงนี้เอาไว้ ทีนี้พอดึงกิ่งนี้ต่ำลงเนี่ย มันก็จะมีช่องว่างไอ้ช่วงนี้อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยผมก็จะทำการดึงกิ่งนี้ลงมาอีกนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้ระดับนี้มันรู้สึกมันพอดีแล้ว ไอ้ช่วงด้านบนเนี่ย มีแค่ตรงนี้ที่มันสูงไปแล้วมันก็ ชิดกันมากเกินไปในช่วงนี้ นะครับ เนี่ยจะเห็นว่ากิ่งนี้กับกิ่งนี้เนี่ยชิดกันมากนะฮะ ถ้าดึงลงมาอีกนิดนึงเนี่ยโอเคมันจะดู balance ขึ้นนะครับ โอเค ถ้าดึงกิ่งนี้เสร็จก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการจัดทรงไม้ต้นนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ตัดกิ่งออกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จริงๆจัดทรงเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่มันมีใบ อยู่เนี่ยอาจจะมองความต่างไม่ค่อยออกนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูตอนต้นคลิปกับตอนนี้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายแค่ไหนนะครับ โอเคก็เรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตหมุนให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่นะครับ เสียดายรากฝั่งนี้มากเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวจะทำการ อาจจะสร้างรากใหม่นะฮะ ไม่แน่ว่าผมอาจจะตอน ล่อรากช่วงนี้นะฮะ เพื่อให้ได้รากชุดใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ มองด้านนี้นะครับ มองประมาณนี้ มุมมองอยู่ที่ องศานี้จะพอดี จะเห็นความโค้งของลำต้นนะฮะ โอเค ครับผมก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่อง Gu Bonsai นะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ ชมคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์กับทุกท่านได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีส่วนไหนที่ผมทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ Gu Bonsai Workshop ก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ กับต้นโมกต้นนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ <laughs>